สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาว ro ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนนะครับมาดูเซตการ์ดเซตหนึ่งครับผมที่เป็นเซตการ์ดของการ์ดบอสปลอมนะครับที่มีประโยชน์มากๆนะครับผมแล้วสายฟงสายฟรีเนี่ยก็สามารถทำได้ด้วยนะครับไม่ได้ยากเลยเนาะถ้าพร้อมแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับและเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P two Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P two Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
โอเคครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับผมสำหรับเซตการ์ดที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือจะเป็นเซตการ์ดตัวนี้ครับผมเป็นเซต Mercy of Jeff John นะฮะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเรียกว่าเซตแองปอมแล้วกันนะครับ ซึ่งเจ้าเซตแองปอมเนี่ยครับดีมากๆนะ ประกอบไปด้วยแองเจลิงปอม แมงทองปอม เดรกปอม โอซิสปอม แล้วก็บัตตี้ไนปอมครับ ห้า ใบนี้นะครับ เมื่อเราเปิดใช้งานปั๊บเนี่ยจะเพิ่ม Empower สี่ ขั้นให้กับตัวเองและสมาชิกในทีมที่อยู่ใกล้เคียงทุกๆ สิบสอง วิอ่าคือง่ายๆทุกๆ สิบสอง วิเนี่ยทุกคนในตี้เราที่อยู่ใกล้ๆเราเนี่ยจะได้รับ Empower ครับอ่านอกจากนี้นะครับในขณะที่ต่อสู้นะครับเมื่อปล่อย skill ที่ไม่ใช่ skill อาชีพนะครับจะทำให้ buff พิเศษทุกขั้นทั้งหมดบนตัวของเราเนี่ยถูกแชร์ไปยังเพื่อนๆนั่นเองนะครับสมมุติว่าผมเนี่ยมีตัว Empower อยู่ สิบ stack นะครับอ่าแล้วเวลาผมใช้ skill ที่ไม่ใช่ skill อาชีพเนี่ยโยนลงไปปุ๊บเนี่ยไอ้สิบ stack เนี้ยเราจะสามารถโยนให้กับเพื่อนๆที่อยู่ข้างๆเราได้ที่เป็นอยู่ในปาร์ตี้นะครับ skill ที่ไม่ใช่ skill อาชีพคืออะไรนะครับก็จะเป็น skill ที่มาจากพวก rune อย่างเช่นพวก Frozen World นะครับ rune โดม rune ดาบอะไรต่างๆพวกนี้นะครับหรือว่า skill รูปปั้นที่เป็นใครที่แบบว่าทำรูปปั้นแดงนะครับมี skill รูปปั้นขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามเนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าอยากจะใช้เซตนี้ให้ได้บ่อยๆก็จะแนะนำนะครับผมว่าให้เพื่อนๆเนี่ยใส่เป็นตัว rune ดาบนั่นเองครับผมอ่า rune ดาบก็คือ rune ตัวนี้นะครับเพราะว่า cooldown ของ rune ตัวนี้ครับมันจะน้อยกว่าอ่า cooldown ของตัว rune อื่นๆนะครับอย่างเช่น rune ตัวนี้นะครับจะหนึ่งร้อยแปดสิบวินะครับ rune ตัวนี้นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบวินะครับ rune Frozen World หนึ่งร้อยแปดสิบวินะครับโดมนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบวิแต่ว่าดาบเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบวิครับแปลว่าการแชร์นะครับผมอ่าการแชร์ตัว Empower หรือว่า stack อื่นๆนะครับก็สามารถแชร์ได้เร็วขึ้นถ้าเกิดว่าเรามี rune ดาบนั่นเองครับอ่ะโอเคทีนี้มันทำงานยังไงนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมจะให้ดูแบบตัวคนเดียวก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะให้ดูแบบว่าตอนที่ไปแชร์ให้เพื่อนด้วยนะครับอ่ะก่อนอื่นผมขออนุญาตปิดพวกนี้ก่อนอ่ะปิดเซตการ์ดพวกนี้ก่อนนะครับจะได้ไม่เห็นว่ามี Empower จากส่วนอื่นเลยนะครับจะใส่เพียงแค่การ์ดส้มเท่านั้นนะครับผมอ่ะโอเคทีนี้นะครับให้เพื่อนๆสังเกตที่ซ้ายบนตรงนี้นะครับผมแล้วดูว่า Empower เนี่ยจะขึ้นแบบไหนนะครับผมอ่าโอเคฮึบดูนะครับ รอมันแป๊บหนึ่งนะครับผมและเดี๋ยวมันจะขึ้นมาสี่ stack ครับผม นี่ฮะเห็นไหมฮะขึ้นมาเลยสี่ stack แล้วก็ค่อยๆลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้นะครับอ่าอันนี้คือความสามารถของเซตซึ่งไอ้สี่ stack เนี้ยก็จะเกิดขึ้นทุกๆสิบสองวิถ้าเราไม่ได้ทำดาวเอาไว้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับขึ้นอีกแล้วสี่ stack นะครับอ่าแล้วก็ให้เพื่อนๆด้วยนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเรามีเพื่อนในปาร์ตี้แล้วเนี่ยเราสามารถกดแชร์ให้เพื่อนในปาร์ตี้แล้วจะเป็นยังไงนั่นเองครับ โอเคครับผมตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่กันที่จุดล่าบอสนะครับซึ่งตัวละครของผมตอนนี้เนี่ยก็จะมี stack ของ Empower อยู่วิ่งอยู่ที่ประมาณเฉลี่ยเฉลี่ยประมาณสิบอ่ามีบางทีโดดขึ้นไป สิบสาม สิบสี่ บ้างจากการ heal ล้วนๆเลยนะครับอ่าแล้วก็ตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวของคุณหม่อมนะครับผมก็จะมี Empower วิ่งอยู่ที่ประมาณ ห้า หก เจ็ด หรือว่ามีบางทีโดดไปสิบเพราะว่าเซตของผมมันเด้งขึ้นไปนะครับอ่ะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าถ้าผมโยน skill Frozen World ไปนะครับตัวนายหม่อมเนี่ยจะมี stack เท่าไหร่ครับโอเคฮะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับผมตอนนี้ผมมีสิบห้า stack แล้วผมโยนไปครับเห็นไหมครับว่าตัวนายหม่อมขึ้นไปเป็นยี่สิบ stack เลยนะครับนี่คือความเจ๋งของตัวเซตนั่นเองนะครับผมอ่ะอันเนี้ยก็จะสามารถ support ให้เพื่อนๆในทีมเนี่ย ได้ตัว Empower ได้ไวขึ้นนะครับและข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมบอกเลยว่าเซตนี้เนี่ยควรทำกันทุกคนนะครับถ้าคุณมีปาร์ตี้เพราะว่าไอตัวที่เด้งสี่เนี่ยครับผมอ่าไอตัวที่เด้งทีละสี่ตรงเนี้ยครับอันแรกเนี่ยถ้าเรามีสองคนมันก็จะเด้งแปดถ้าเรามีสามคนก็จะเด้งสิบสองอยู่ที่ว่าไอผลตรงเนี้ยมันจะเกิดขึ้นพร้อมกันหรือเปล่าแต่ต่อให้ไม่เกิดขึ้นพร้อมกัน Empower ก็จะเลี้ยงได้เรื่อยๆนะครับแบบสมมุติว่าของผมเนี่ยเกิดขึ้นก่อนนะครับสี่ขั้นนะครับของตัวละครอีกตัวหนึ่งเพื่อนผมเนี่ยเกิดขึ้นอีกสี่ขั้นมันก็จะเพิ่มมาอีกสี่เพิ่มมาอีกสี่เรื่อยๆนะครับมันก็จะเป็นการเลี้ยง Stack Empower ได้ค่อนข้างดีมากๆครับอันนี้เลยเป็นข้อดีมากๆนะครับของเซตการ์ดนี้แล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนสามารถทำได้นะครับเพราะตอนนี้เนี่ยการล่าบงล่าบอสอะไรต่างๆเนี่ยเศษการ์ดบอสเนี่ยมันก็หามาได้เยอะเนาะอ่าแล้วก็สามารถโยน stack ให้เพื่อนๆได้เมื่อกี้ก็จะสังเกตเห็นครับผมว่า Empower กระโดดขึ้นไปเกือบตันเลยนะครับเซตนี้จึงเป็นเซตที่ดีมากๆเลยครับทุกคน โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเซตการ์ดของ Angering Pom นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ที่ใต้คลิปนี้นั่นเองนะ ส่วนตัวผมมองว่าเป็นเซตที่ดีมากๆนะครับ ยิ่งใครที่เล่นกับเพื่อนๆในปาร์ตี้เยอะๆนะครับ มีการสื่อสารกันก็จะยิ่งดีมากๆนะครับ และการที่ทำเซตนี้ขึ้นมาเนี่ย มันจะทำให้เล่นเซตที่ทำ stack Empower เกิน สิบห้า แล้วได้ตัว damage เพิ่ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ เพื่อนๆในปาร์ตี้เนี่ยก็จะได้ damage ที่มากขึ้นจากตรงนั้นด้วยนั่นเองนะครับ ก็เลยคิดว่าเป็นเซตที่อยากจะแนะนำแล้วก็ทุกคนมันสามารถทำได้อยู่แล้ว ไม่ต้องไปสุ่มหรือไม่ต้องไปเสียเงินนะครับ ขอแค่ขยันล่าบอสเนี่ยก็จะทำเซตนี้ได้นั่นเองครับ โอเคครับ ก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่อง junqko ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ